Test มาหลายเจ้าอะเจ้านี้มีความเค็มพอดี สัดส่วนสำหรับไขมันกับเนื้อก็คือกำลังพอดีเลย
นี่แหละครับเบคอนที่กินกับอะไรก็อร่อยทุกอย่างเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพีทมาอยู่ที่พรานนกพุทธมณฑลจะพาทุกคนมากินร้านหนึ่งที่ส่วนตัวแล้วชอบมากเลย ชื่อว่า Simmer BKK ครับเป็นร้านของเชฟบูมที่เคยแข่ง The Next Iron Chef แล้วก็เชฟเบลที่เคยแข่ง Top Chef ซีซั่น3ด้วย บรรยากาศร้านเขาก็จะชิลๆนะครับมีโซน outdoor แล้วก็โซน indoor ร้านเนี่ยจะตกแต่ง feel แบบเหมือนอิตาลีอบอุ่นอบอุ่นนะครับมากินกันได้ตลอดวันเลย
ร้านของบูมอะค่ะ คือเราตั้งใจว่าจะทำให้แบบว่าลูกค้าที่เดินเข้ามาเนี่ย สัมผัสกับความเป็นกันเอง เหมือนเข้ามาแล้วได้เข้ามาอยู่ในบ้านเพื่อน
เอออันนี้ feel นั้นเหมือนกันนะเพราะว่าจ่
ใช
ริงๆเคยมากินตั้งแต่เปิดใหม่ๆอ่ะเข้ามามันก็รู้สึกแบบเอ้ยทำไมมันอบอุ่นจังอะไรเงี้ย
อ่าใช่ค่ะ ก็คือจะพยายามแต่งให้มันเหมือนเป็นบ้านคนที่อยู่ในโซนแบบอิตาล
อี
อะไรประมาณนี้
ืมแล้วอาหารล่ะสไตล์อาหารเราเป็นไง
สไตล์อาหารจะเป็นออกแนวเป็น western ค่ะ แต่ว่าก็จะมีความจัดจ้านในแบบของคนไทย
อืมมีเผ็ดมีอะไรแฝงเข้ามาซึ่งทำให้เรากินแล้วไม่เลี่ยน
ใช่
อ่ะแล้วอย่างวันเนี้ยได้ข่าวว่าเชฟอ่ะจะทำเมนูเบคอนหนา 1.5 เซนติเมตรให้กินซึ่งเป็นเมนูที่ขายอยู่แล้ว
ใช่ ก็จะมีคาโบนาร่าค่ะ มีริซอตโต้ทรัฟเฟิลแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว bun ค่ะ เป็น egg Benedict เบคอนเมเปิล
สายเบคอน lover อยู่แล้วชอบกัดแบบฉ่ำๆ
ถ้าเกิดใครชอบแบบฉ่ำๆ มีแบบน้ำแตกในปาก แนะนำเลย
อ๋อกินเบคอนน้ำแตกในปาก <laughs> แป๊บนึงโอเคเออเรื่องจริงเพราะว่าชั้นที่เป็นสัดส่วนของไขมันของเนื้อเนี่ยมันพอดีมากกัดแล้วแบบฟินมากๆของเชฟนี่ใช้เบคอนของอะไรครับ
ก็มันเรื่องจริงอะ อืม ก็คือบูมอะใช้ของตัวหมูตัวเดียวเนาะแต่ว่าเวลาสั่งก็คือสั่งที่ Facebook ของบางกอกแฮมเขาจะขายสำหรับร้านอาหาร ถ้าเกิดใครทำร้านอาหารแบบบูมก็สามารถใช้ซับเดียวกันได้นะคะบูมรู้สึกว่าแบบ test มาหลายเจ้าอะเจ้านี้ก็คือแบบมีความเค็มพอดี แบบไม่เค็มเกินไปไม่เค็มโดดสัดส่วนแบบสำหรับไขมันกับเนื้อก็คือกำลังพอดีเลย
ช่วยเล่าวิธีการทำให้นิดนึง
อย่างตัวคาโบนาร่าเนาะตอนนี้คาโบนาร่าจะใช้เป็นเส้นสปาเกตตี้แต่ว่าสำหรับลูกค้าคนไหนที่เข้ามาสามารถเปลี่ยนเป็นเส้นสดได้ ตัวเบคอนเนี่ยเราจะเอาไปย่างจนมันหอมเกรียมกรอบค่ะ
อืม
เวลาเราโรยเราก็โรยแค่พริกไทยอย่างเดียว เพราะว่าในตัวเบคอนเนี่ยลมควันอ่ะเขาจะมีความเค็มมาอยู่แล้ว แล้วเราก็แค่เพิ่มความหอมเขาเข้าไปคาโบนาร่าเนี่ยก็เป็นซอสที่แบบว่าคนไทยทานได้ ฝรั่งมาทานก็ยังอร่อยอยู่ เราจะมีผสมครีมเข้าไปด้วย แต่ว่าก็ยังคง base หลักอยู่ที่ egg yolk แล้วก็ Parmesan cheese ค่ะ ตัวต่อไปจะเป็น
ครับ
truffle risotto ตัวนี้ก็จะใช้เบคอนหนาเหมือนเดิม เอาไปย่างให้หอมโรยแค่พริกไทยเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไอตัวริซอตโต้ปกติเขาจะใช้เป็นข้าวเนาะแต่ของบูมอ่ะใช้เป็นข้าวบาเล่มันจะมีความหนึบหนึบกรึบกรึบมากกว่า
อืม
เวลากินแล้วมันจะรู้สึก texture แปลกใหม่ หอมกลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลใช้ทั้ง truffle paste แล้วก็ truffle oil ค่ะ แล้วก็โปะไปด้วยตัวเบคอนหนา 1.5 เซนฟินมาก แล้วก็ top ด้วย Parmesan cheese ค่ะ
โอ้ยตอนนี้ท้องสั่นเลยนะเมื่อกี้แบบปุ๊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 บอยากกินเลยอ่ะ
เมนูที่ 3 จะเป็น bun ค่ะ ก็คือขนมปังเนี่ยของเราจะเป็นขนมปัง homemade ก็คือทำเองแบบทุกวันเอาไปย่างให้มันกรอบค่ะ ตัวที่เราเอามาทานเนี่ยจะเป็น brown butter ก็คือจะหอมไปกว่าเดิมอีก พี่โชคดีมาก เพราะว่าวันนี้เพิ่งจะ renew เมนูตัวนี้
อ๋อ
เราจะใส่ซอสเหมือนเป็นซอสแบบที่ได้inspiration มาจากน้ำพริกอ่อง แล้วก็ย่างเบคอนหนา 1.5 เซนเหมือนเดิม วาง top ลงไปกินกับ egg Benedict ที่ตัวซอส Benedict เนี่ย เอาไปใส่espuma ค่ะ จะมีความเป็นแบบละมุนโฟมๆ แล้วก็
นวลนวลหน่อย
ใช่ แล้วก็ทานกับ rocket salad ค่ะ
อ้าวเมื่อกี้แอบกลืนน้ำลายไปทีหนึ่งแล้ว
กลืนเหมือนกัน ยังไม่ได้กินข้าว
สามเมนูมาอยู่ตรงหน้าแล้วครับน่ากินมากทุกคนอันนี้จะเป็นคาโบนาร่าพาสต้าแล้วอันนี้จะเป็น egg Benedict and maple bacon นะครับส่วนจานนี้จะเป็น truffle barley risotto and bacon จ้า ดูเมนูนี้ก่อนเลยนะ หนาหนาฉ่ำๆแบบนี้ โอ้ยนี่ egg Benedict ทาลักไปแล้วนะฮะนี่ครับเบคอน อร่อยมาก เมนูนี้อร่อยมากขนมปังเขาหนานุ่มแล้วผิวกรอบๆนะครับกินกับเบคอนที่มีความหนา 1.5 เซนนี่โอ้โหกัดไปแล้วสุดฟินถ้ากินพร้อมกันนี่แบบฟินมากแล้วตัวเบคอนเองเขาเนี่ยเอา maple syrup มา glaze ด้วยนะครับตอนที่ grill ในกระทะมันจะมีความหวานและเข้ากับความเค็มของเบคอนพอดีเลยอร่อยสุดๆโอ้ยนี่น่ากินมากนี่อย่างที่เชฟบอกนะครับเขาใช้เป็นเส้นสปาเกตตี้แต่ว่าใครจะสั่งเปลี่ยนเป็นเส้นสดก็ได้ มันนัวมัน creamy สังเกตสัดส่วนนะ เนื้อกับชั้นไขมันเนี่ยสัดส่วนพอดีพอดีกันเลยอ่ะแล้วก็หนา 1.5 เซนนะครับแบบนี้ หนาๆนะครับ คาโบนาร่าเขารสชาติดีครับนัว creamy กำลังดีเลยแล้วก็มีชีสโรยมาด้วยนะครับส่วนเบคอนเนี่ยพอเอาแค่ไป grill เนี่ยก็ได้ผิวกรอบๆได้มันฉ่ำๆกัดไปนี่อย่างฟินบอกเลยว่าจานนี้เนี่ยถูกใจทุกคนแน่นอนฮะนี่มาชิมจานนี้กันบ้างครับเขาเอาข้าวบาเล่มาผัดแบบริซอตโต้นะทุกคนนี่น่ากินมาก พอใช้เป็นข้าวบาเล่เนี่ย มีความนุ่มหนึบกรุบๆเคี้ยวสนุก นี่แหละครับเบคอนที่กินกับอะไรก็อร่อยทุกอย่างเลยหนา 1.5 เซนติเมตรครับ เบคอนเขานี่นะครับนอกจากความหนา 1.5 เซนที่ทำให้กัดฟินๆแล้วเนี่ยยังมีความหอมในตัวแล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยนะครับแบบเป็นเอกลักษณ์เลยแถมรสชาติอร่อยกลมกล่อมไม่มีกลูเตนด้วยครับ การใช้งานเบคอนของเขานะครับนอกจากเอาไปย่างแล้วเนี่ยก็ยังเอาไปต้มไปทอดหรือว่าเอาไปใส่ไมโครเวฟเลยก็ได้นะครับใครที่สนใจเนี่ยนะก็ไปตามดูกันได้ที่ Facebook บางกอกแฮมนะครับเป็น product ของหมูตัวเดียวครับหลายๆร้านเนี่ยก็นอกจากเขาจะใช้เบคอนแล้วนะก็ยังมีแฮมมีไส้กรอกด้วยไปเลือกกันได้เลยนะครับและใครที่อยากมากินของอร่อยๆที่ร้านเชฟบูมเชฟเบลเนี่ยนะครับมากันได้เลยนะครับที่ Simmer BKK นะครับอยู่ที่พรานนกพุทธมณฑลจ้ามากันได้เลยมีที่จอดรถหน้าร้านเลยสบายๆเปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่มครับ